สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ พี่น้องทุกคน วันนี้ จะไปให้อาหารปลานะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อ่า ติดปาก อ่า ขอความกรุณา อ่า ดูคลิป ก่อนคอมเมนต์นะคะ ก่อนกดติดตามนะคะ เพราะบางทีอ่ะ เราเข้ามาแล้วกดเลย แล้วคอมเมนต์เลยอ่ะ ทางเจ้าของช่องไม่เห็นคอมเมนต์ของคุณนะคะ คือ เหมือนคล้ายๆทางพี่ยูเขา เขาเรียกอะไรอ่ะ กันหรือปิดหรือยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าชั่วโมงดูหรือนาทีดูน่ะ ไม่มีให้ดูเกินสามนาทีก่อนนะคะนะ แล้วค่อยคอมเมนต์แล้วก็กดติดตาม ถ้าไม่งั้นกดเลย คอมเมนต์เลย ระหว่างที่กดเข้าไปอ่ะ ไปดูคลิปนะคะ อ่า มันจะกลายเป็นว่าที่ คุณคอมเมนต์ไปเราไม่เห็น เราไม่เห็นเราก็เลยไม่ได้ตอบอย่างเงี้ย เราก็ต้องขอโทษขออภัย อันนี้ก็ถือว่าเจ้าของช่องไม่ผิดนะคะ ทุกคนนะ เออเรา เราต้องดูกฎทาง YouTube ไว้ด้วย อันนี้ก็คือ ได้ข้อมูลมาจากรุ่นพี่ๆที่เขาทำก่อน ที่เขาทำก่อนนะคะนะ แล้วทีนี้เขาจะเขาก็เข้าไปดูแล้วเขาก็จะพูดเหมือนกันหมดเลยประมาณนี้ค่ะ แต่บางคนที่ที่ใช้คำว่ามาฝากช่องมาอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เราเข้าใจอยู่เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เป็น เรายังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเยอะ อ่า แล้วพอจะทำเข้าจริงๆ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนนะ เราก็เลยรู้ว่า คำว่าไปฝากช่องไปกดไลค์อะไรที่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย เหมือนคล้ายๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปดูคลิปเขาเลย เราเพียงแต่ว่าไปหาเพื่อนให้ติดตามเรามา ถึงจะมีเพื่อนติดตามมาเยอะเท่าไหร่ก็ช่างนะคะ แต่ชั่วโมงคนดู เอ่อ ชั่วโมงดูนะคะนะ อาจจะพูดผิดบ้างก็ขอโทษนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ โอ้จะพูดว่ายังไงดี ก็ต้องทำความเข้าใจว่าเราต้องมีนาที วินาทีนาทีการดูก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ อืม ถึงเราจะมีเพื่อนเป็นพันเป็นอะไรแต่ในคลิปเราไม่มีคนดู มันก็เหมือนเราทำไปเสียเปล่าโดยที่เรา ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องร่วมมือกันนะคะเนาะ ขอลาคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ที่ไหว้มือเดียวก็เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือ อ่ากล้องอยู่นะคะทุกคน อ่าขอบคุณมากด้วยความ ปลื้มปิติยินดีที่เพื่อนๆแวะเข้ามาช่องแม่จ๋าพาชิวนะ นะคะ วันนี้แม่จ๋าพาชิวก็ได้ไปทำบุญนะเนาะกราบพระ อ่าไหว้พระขอพรแล้วรู้สึกสบายใจ อ่าแม่จ๋าพาชิวก็ได้เวลากลับแล้วนะทุกคนขอลาแต่เพียงแค่นี้แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะด้วยความจริงใจค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน บ๊ายบาย